สวัสดีค่ะ เป็นรถสภาพสวยอีโคคาร์สี่ประตูขับดีมากๆ ประหยัดน้ำมันมากๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan Almera เครื่องยนต์ พันสองร้อย เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มเลยนะคะ ส่งเดือนละแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ หายากนะรถคันนี้สภาพสวยอย่างนี้เป็นรถมือแรก ไมล์วิ่งแค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถอีโคคาร์สี่ประตูที่ประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็ขับดีมากๆเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ Nissan Almera เครื่องยนต์ พันสองร้อย เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะผ้าลายสวยเลยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็ก เอ บี เอส กุญแจรีโมท เลขไมล์แท้ หกหมื่น กิโลค่ะ เครื่องเสียง standard จากโรงงานนะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะคันนี้ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ กับราคานี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวเราเก็บสีให้อีกทีนึงนะคะ น่าใช้ค่ะคันนี้ ยื่นเอกสาร สอง วันทำการทราบผลเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถประหยัดน้ำมันอีโคคาร์สี่ประตูนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ สภาพดีค่ะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ พันสองร้อย นะคะ รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะคะ เดิมๆเลยนะ ค่ะหน้าเดิมไม่มีอุบัติเหตุค่ะคันนี้ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ไลน์ก็คือหมายเลขโทรศัพท์เบอร์นี้นะคะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถคันนี้ขับดีจริงๆค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แอมจะมารีวิวรถให้ดูกันทุกวันเลยนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนล่ะ บ๊ายบายค่ะ